สวัสดีครับผมจ้อมช้างซ้าย ค่ายเพลงอาร์สยอง ศิลปินข้างคลอง
โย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 อยากเดินทางไปแข่งแรปอีกหนาวซื้อเหล้าขาวไปสักขวดเมาแล้วกูอยากตีหน้าลูกตำรวจคนที่ฆ่าคนพิการนิสัยผมไม่ชอบอันธพาลแต่ต้องการช่วยเหลือคนพิการที่ถูกด้อยกว่าที่ถูกฆ่าคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้ากูอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากทุบหน้าลูกตำรวจโยโยโย โยโยโยไอ้ลูกตำรวจที่มึงฆ่าคนพิการถ้ามึงแน่จริงมึงมาเจอกูที่หน้าโรงพยาบาลศรีธัญญาเพราะกูมันบ้าทุกเดือนและกูนั้นเชือนทุกวันโยโยคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้ากูอยากทุบหน้าลูกตำรวจ โยโยโยไอ้ลูกตำรวจไอ้พวกตะกรวด บนหัวมึงอยากเจอขวดหรือไงวันนี้กูขอดื่มเหล้าย้อมใจกูอยากจะไปตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากทุบหน้าลูกตำรวจ โยโยโยไอ้ลูกตำรวจมึงไปฆ่าคนพิการเขาทำไม ถ้ามึงแน่จริงมาเจอกูที่หน้าโรงพยาบาลศรีธัญญาเพราะกูบ้าทุกเดือนและกูนั้นเชือนทุกวันโยโยคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากตีหน้าลูกตำรวจคนบ้าอยากทุบหน้าลูกตำรวจ
จากผมจ้อมช้างซ้ายค่ายเพลงอาร์สยองศิลปินข้างคลองวันทยาฮัท